โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Fear the Night EP ที่ 12 กันนะผม จากการที่เราห่างหายไปนานแล้วผมก็เพิ่งสร้างนี่ไว้ฮะ เพื่อจะยึด ห้างนะฮะ โอเคไม่ใช่ไอ้ยักษ์นะ ถ้าเป็นยักษ์ผมน่าจะสู้ไม่ไหวนะ ขอเคลียร์พื้นที่ในการใช้จับสอยนะครับผม เอาของเราก็หายไปอีกแล้วจ้า เดี๋ยวค่อยทำของมา เราจะใส่ไม้ให้หมดทุกอันนะฮะ ผมได้ยินเสียงเหมือนผีอยู่ข้างๆผม นี่ไง จริงๆด้วย ตัดไม้ไปในตัวฮะ อันนี้ยังไม่ใส่ไม้โอเค เอ้ย แล้วผมว่า ถ้าผมคิดอยู่ว่าถ้าผมลงคลิปฮอนด้วยจะดีไหม คลิปฮอนคนเล่นฮอนมันก็มีเยอะเนาะ ฝีมือก็เก่งกว่าผมเนาะ ผมก็ไม่ ได้เก่งอะไรขนาดนั้นด้วยดิ ลงไปกลัวจะอายเขาดิ ถ้าเก่งๆผมไม่ว่าสักคำเลยสิ มีโชว์ไก่แจกไก่ให้เขาดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะพวกคลิปฮอน เดี๋ยวน่า จะลองดูสักคลิปนะ เพื่อมีคนดูก็ ถ้ามีคนดูมากกว่า30คนขึ้นไปผมก็จะลงต่อนะ ถ้า คนดูไม่ถึง30คนผมก็จะ ไม่น่าได้ลงต่อนะ เพราะผมก็จะลงแค่เป็น ดูว่าคนจะดูอันไหนเยอะหรือเปล่านะฮะ ส่วน Generation Zero ในใจจริงผมอยากให้มันเริ่มอยากให้มัน refresh ใหม่ไป ผมจะได้เริ่มต้นใหม่ไปไม่อยากใช้ปืนเก่าไม่อยากใช้ปืนที่มีอยู่แล้ว อยากเริ่มต้นทำภารกิจใหม่ผมเลยยังไม่ได้เข้าไปเล่น อืม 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 เออเออ โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน ยังไม่เปิดเหรอ เปิดหมดแล้วนะ อยากขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้จัง อืม ไปครับ อืม น้อยนะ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  โอเค เอ้า ระเบิดบั๊กเหรอ ไอเสียง มันบั๊กเหรอวะ อืม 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 โอเค อืม เอาไประเบิดมันบั๊กนะ อืม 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 เออ อืม อืม อือหือ โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้ เยอะเยอะเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน อือหือ เยอะเกินไปมันเยอะเกินไป อืม ยึดได้ไหม โอ้ซอมบี้มันเริ่มกลับไปแล้วนะ เราต้องยึดให้ได้ฮะ โอ้โห เราไม่มีระเบิดแล้วสิทุกคน ระเบิดลูกเราน้อยเลย อือหือ อือหืออือหือ อือ อือหืออือหืออือหือ เยอะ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 ทุกคน เยอะมากเลย อืม อือหือ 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 โอเค โอ้โห ไม่เต็มเลย ยายตัวใหญ่ตบ ไอ้พวกนี้มันตีแรง เฮ้ยอือหือ อือหือ โอเค อือหือ เยอะ อือหือ มาเยอะเลย มา โอเค ยึดได้แล้ว เรายึดได้แล้วเราต้องฆ่ามันเราต้องฆ่ามันก่อนบ้านเราจะพังก่อนที่อันนี้เราจะพัง เราต้องยึดให้ได้ก่อนเราต้องยึดให้ได้ก่อน อือหือ เร็ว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 โอ้โหเอ้ย โอ้โห แล้วที่กูทำมาเพื่ออะไรวะ ห่วย โอ้เออ อืม อืม อืมเซ็งเลยเหรอ โอ้โหซ่า ทำได้แล้วไอ้เวน อืม ระเบิดไฟมันก็ไม่ work อ่ะ อืม ต้องเซ็งเลยเอ้ย เฮ้ย อืม ขาดแบตเตอรี่สี่ก้อน เซ็งเลย อืม ต้องหาสเก็ตไอเนี้ยไม่เบื่อเลยผม ต้องหาสเก็ตไว้ทำระเบิดอีก นิดนึง อืม ระเบิดไฟช่วยอะไรไม่ได้เลย เราไม่แค่10เอง อืม ปืนก็จะพังแล้ว น่าเราดึงไปทางนู้นด้วยนะน่ะ ลองดูดิอ่ะ ขนาดตอนแรกมีระเบิดช่วยนะเนี่ย ผมว่าเดี๋ยว เพื่อผมต้องไปคราฟระเบิด ใหม่อีกรอบหนึ่งแน่นอนดูจากสภาพแล้ว อะไรวะเนี่ย อืม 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 เฮ้ย อือหือลน อือหือ อืม อืม เออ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  ไม่ใช่ตอนแรกมันมีระเบิดไงครับทุกคน มันเลยประหยัดเวลาชุดอื่นไปได้อยู่แต่เวลามันไม่มีระเบิดแล้ว มันเลยเล่นยากใส่พวกนี้นิดนึงแหละ อืม อือหือ มาแล้วอยากมาแล้ว อืม เรายิงหัวตรงนู้นโอเค เรายังตอดยิงหัวมันได้อยู่ อืม โอเค เรายิงหลังมันได้นะจังหวะที่มันหันหลัง อืม อืม เรายังรอให้มันกลับมาได้อยู่ โอเค อืม อือ อย่าเพิ่งตี โอเค ตาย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  อืม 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 อืมอืมอืมโอ้โหเยอะมาก เราไม่ดูระเบิดไฟมันใช้ได้ดีไม่ดีไง เราเลยก็ไม่ค่อยอยากใช้พวกระเบิดไฟเยอะนะ อืม อืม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  โห อ่ะ ยิงหัวอย่างเดียวแล้วเน้นหัวมัน เน้นหัวมันทุกคน เราต้องเน้นหัวมาแล้ว โอเค เราล่อมันได้อยู่นะ อือหือ อืม อือหือ โอเค อืม อืมโอเค น่าไหวอยู่แหละ อืม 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 อืมอืมอืม โอ้โห อีกแล้ว โอ้โหแล้วแม่ง กูต้องหาลูกกระสุนใหม่อีกแล้ว โอเค mission fail ครับ XP ไปงานนี้ โอ้โห มันมาเยอะเกินไปนะ ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะโอ้โห ต้องกลับไปซ่อมปืนด้วย กระสุนจาก 2,000 เหลือ 500 เหลือ 250 เออ พอ ไม่เหลืออะไรเป็นชิ้นเดียวแล้ว อย่างน้อยยังได้เหล็กจากพวกนี้แล้ววะ ไม่เอา แหลก SMG ความจริงมึงเป็นปืน SMG มึงน่าใช้แค่กระสุนปืนพกนะไอ้เวร โอเคแหลก วัด กูล้างบางพวกมึงแล้ว กูจะเอาปืนใหม่ แป๊บนึงผมเห็นบ้านทางนี้ อ๋อตรงนี้เป็นบ้านใหญ่นี่ว่า ข้างกันเลย เฮ้ยบ้านเท่ากับบ้านที่ผมเคยยึดเปล่าวะ เฮ้ยได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่เราไม่มีปืนกลให้ใช้แล้วเลย ครับ power supply กับแบตเตอรี่เราไม่มี power supply นะ ไม่งั้นเราวาร์ปไปวาร์ปมาได้สองบ้านระหว่างสองบ้าน ไป เตรียมของกัน ไม่แน่นะผมอาจจะมาเอาบ้านหลังนี้ก่อนได้ แล้วค่อยไปยึดตรงนู้นที่หลังก็ได้ เพราะว่าผมจะได้ warp ไป warp มาเอาของไปมาได้ โอเค ยิงให้พังไป ได้เปลี่ยนปืนไป Mission fail นะฮะ โอ้โห นี่ มันเสร็จแล้วแหละ แต่มันในนี่อ่ะ พูดไงดีอ่ะ มันได้แหละ แต่พันพังก็ซอมบี้มันเยอะอะ มันเลยพังอ่ะ แล้วทีนี้ก็เหลือแต่ปืนพกแล้วด้วย พวกนี้เหล็กเยอะแน่ เราต้องเอาเหล็กด้วย ลืมตัวไป พังไป2กระบอก นี่แรง50นี่มันแรง70นี่แรงกว่า หาเหล็กกัน เราต้องเอาเหล็ก ไปทำลูกกระสุนละงานเนี้ย เซ็งสุดๆเลยจ้า เป็นลูกซอง น้ำที่ไม่สะอาด ตรงนู้นน่าจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงด้วย โอเค ต้องกลับแล้วแหละ โอเคครับ EP นี้เอาไว้สั้นๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยครับ ไว้คราวหน้าเราเตรียมพร้อมยิ่งกว่านี้ฮะ ถ้ามีระเบิดเยอะๆผมว่าน่าผ่านง่ายง่ายยิ่งกว่านี้นะ เดี๋ยวผมขอเวลาหา เอ้ย ขอเวลาไปเตรียมตัว หาของทำระเบิดด้วยฮะ โอเคครับ หากใครชอบก็ตามนั้นนะ พูดสมมติซ้ำอีกแล้วนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบกันนะครับผม ขอบคุณครับ